ยังไม่มีคนดูเลย เฮ้ย มาไลฟ์ตั้งนานไม่มีคนเข้ามาดูเลยเหรอ คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย แปลกมาก แย่อะ แย่อะ ไม่มีใครเข้ามาดูเลยอะ มีคนเข้ามาดูอะ จะลงแล้วเด้อ ถ้าไม่มีใครเข้ามาดู เฮ้ย ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ คนนอนกันหมดแล้วเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีใครเข้ามาดูเลย บ๊ายบาย ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ใครเข้ามาก็ทักได้นะคะ ใครเข้ามาก็ทักได้เด้อค่ะ บ่กัดจ้า บ่กัด ตัวจริง ตัวจริงไม่ด่านะคะ ตัวจริง ด่าไม่เป็นค่ะ จะออกแล้วเนี่ย ไม่มีใครทักก็จะออกละ ไม่มีใครทักเลยอะ ใจดำมาก ไม่คิดจะทักกันบ้างเหรอคะ ใจดำมากเลยอะ อุตส่าห์นานๆทีมาไลฟ์นะเนี่ย จะลงแล้วนะ ไม่มีคนทัก ไม่มีคนทักจะลงแล้วเด้อ วันนี้มาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ยังใส่เพราะว่าใกล้จะนอนแล้วนะคะทุกคน ก็เลยต้องใส่แว่นตา เพราะว่าไม่ ตอนอันเนี้ย ตอนใกล้จะนอนไม่อยากจะอันนี้แหละ เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย บ๊ายบายนะคะ ถ้าไม่มีใครทัก เดี๋ยวจะนอน <coughs> เดี๋ยวจะลงละ เดี๋ยวจะลงละ น้องโย โอ้ สวัสดีค่ะ พี่อะไร พี่วิรวุฒิเหรอคะ สวัสดีค่ะ บ่ได้มาไลฟ์สดนานแล้วพี่น้องจ๋า เอ้า ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วพี่น้อง ทักทายกันได้นะคะ ใส่แว่นจังบ่ใส่แว่นจังแนวใดบ่ วันนี้ก็จะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนแรกว่าจะนอนแล้วก็เลยมาไลฟ์สดแป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้นอน จะไปอาบน้ำเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้นะอาบน้ำ 5 ทุ่ม นอนก็เที่ยงคืน โอ้ ตายละ นอนดึกทุกวันเลย เพราะว่าทำคลิปนะคะ ถ้าไม่ทำอ่ะ มันก็นะ ไม่มีเวลาทำจริงๆนะพี่น้อง สงสารตัวเองอยู่ตอนเนี้ย <laughs> สงสารตัวเองเหมือนกันตอนเนี้ย ตายละ ผมก็นะ สงสารตัวเองอยู่เหมือนกันนะตอนเนี้ย ทักทายได้ค่ะ คนดูน้อยมาก แสดงว่าเหมือนยุก็ไม่ได้ไลฟ์นานเนาะ มันก็คนหายไปหมดนะ ค่ะ ไม่มีคนคุยก็จะง่วงอย่างนี้แหละ ถ้าไม่มีใครคุยยุก็จะลงละ เพราะว่ายุจะไปอาบน้ำหรือไม่ก็ไปอันเนี้ยตัดคลิปละ เพราะว่านึกว่ามาแล้วจะมีคนมาทักทายก็ไม่มีนะคะ แสดงว่าแบบคนคงลืมไปหมดละ <laughs> คนคงลืมยุไปหมดแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานละ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยดู YouTube กัน ใช่ไหม บ๊ายบายค่ะ ไม่มีใครทักก็บ๊ายบายค่ะ ไม่อยู่รอละ ไม่รอแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ